โอ้เฮ็ดงานดีเว้ยหมอนี่แหมตื่นเช้าก็มาแต่เช้าพอแต่ลูกค้าโทรมาสั่งแล่นปั๊บโลดบ่ว่าสิเป็นสบู่เยื่อไผ่ชิงหลิงยาสีฟันแอตตาแซนสูตรกรีนที่เลอฟ้า บี ไอ Star บุญมาฟาดกูบุญมามิกฟอร์ดศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่เออกระตือรือร้นอยากมีการมีงานทำจังซี่แหมคนทำงานน่ะ
พ่อมากินข้าวครับ
เออๆๆมันเที่ยงแล้วบ่เดี๋ยวนี้
เที่ยงแล้วครับ
ได้หยังกินละโตน่ะ
ลวกผักป่นปลานี่แล้วครับ
โอ้ขนาดไปเฮ็ดงานยังห่อข้าวห่อน้ำมากินแสดงว่าประหยัดหลายเติบโยหมอนี่ใส่พ่อปั้นน้ำดูจะค้ำดูจะขอกับป่นปลาวะติ
มามาพ่อมา กินนำกัน เอาเอาข้าวนี่ ลองปั่นเบิ่งดูแซ่บเด้
โอ้ห่วยป่นปลาคือจังเสียเลียวจังซี่สั่นโอ้ยก็พากันกินจืดกินจางแท้เนาะเอ้อใส่น้ำปลาจังไรก่อน
ห่วยพ่อคือเอาน้ำปลาใส่หลายแท้มันสิเค็มเด้
ห่วยเข้มจังได้กูใส่แต่ทางกูได้ล่ะทางมึงกับพุ่นเด้
โอ้อยู่ฝั่งใดมันก็ไปหากันคือเก่าหั้นแหล้ว แนวใส่ถ้วยเดียวกันเนาะโว้เว้ามาแล้วอิ่มดอกเค็มเว้ย
เอา
ผู้ใดสิไปกินนำได้ ใส่ก็ใส่โพดใส่โพเว้ย
เอามึงล้างมือจังไดมันคือบ่ตรงถ้วยบัดนี้ฮะมันสิกินได้บ่
เอ้าล้างมือข่อยก็ตรงอยู่ทางข่อยพี้เดะล่ะ ทางเจ้าก็พุ่นเดะ
เนาะเออมึงตรงอยู่แต่ทางมึง
เออ
เออโอ้ยเนาะมึงตรงอยู่ทางไหนมันก็ถ้วยเดียวกันคือกันตัวมันสิกินได้
เนี่ยก็จั่งซั้นตั่ว บัดใส่น้ำปลาคือสิกินได้แต่เจ้าของแต่ซั้น
โอ้ยเฮ็ดได้สิมันก็กินบ่ได้แล้ว
เอ้าเฮ็ดจั่งใดซั้นพ่อ
เอาทิ่มเบิดหั่น
เนาะบ่ต้องสิแตกดอกไปหากินก๋วยเตี๋ยวเอา เค็มว่ะ
โอ้ยเนาะ
พ่อใหญ่ฮีโน่พี่นางเลาไปไส
อ้าวสิถามหากันเฮ็ดหยังฮะ
โอ้ยข่อยมาเล่นนำเลานี่ล่ะว่าสิมาถามเบิ่งยาสีฟันอั่นแอตตาแซนสูตรกินที่นี่แหม
เอาถามเบิ่งก็ถามกูก็ได้ตัวมีขายให้อยู่กะสักกะโทรมาศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่นั่นจำเป็นหยังจะต้องไปสั่งน้ำเมียกูเดี๋ยวเขาก็สั่งกูให้ไปส่งมึงคือเก่า
โอ้ยก็มีธุระนำเลาแน่นั่นละมันบ่ยากดอกซ้ำสั่งของนั่นน่ะ
เออคำว่าสั่งกันแล้วแต่บ่ตัวแล้วสั่นบ่แม่นเราออกไปทางนอกพุ่นบ่
โอ้ออกไปทางนอกบ่
เออเห็นขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปอยู่
เลาสิกลับมาง่ายบ่หือ
อันนี้ก็ต้องไปถามเขาพุ่นแล้วอยู่ไสล่ะ
โอ้ยถามก็จักสิไปถามไสดอกนั่งท่าอยู่นี่ล่ะซั้น
เป็นจังไดเดี๋ยวนี้มีธุระปาปังจำเป็นแท้บ่
จำเป็นล่ะเนาะข่อยมาเอาเงินนำเลาเดะนี่
เอาเงินอีหยังอีก
ฮ้วยมีล่ะแหม
พวกนี้มีรับลมคมในกันนี่นี่
ข่อยถ่ายรูปเจ้าได้เจ้านั่งอยู่กับผู้สาวอยู่ร้านอาหารนั่นข่อยเลยสิเอามาให้เลาเลาให้ภาพละห้าร้อยพู้น
ฮะเอา
มึงไปถ่ายรูปกูแต่ยามใดบาดนี่
โอ้ยก็อยู่ร้านคาราโอเกะพู้นแหล้วอีพ่อคนหาเงินเนาะ
เออจังซี่ก็มีบาดนี่
นี่รูปเจ้าอยู่ในโทรศัพท์ข่อยนี่มาเบิ่งข่อยสิเปิดให้เบิ่ง
ว่ามันแม่นบ่มัน
แม่นบ่นี่เบิ่งดูสามภาพกับพันห้าเฮ้ยสบายละข่อย
ฮะเอา มึงไปยามใดวะจะไปเห็นกูฮะ
โอ้ยข่อยก็ร้อยไปละเนาะข่อยหูจักว่าเจ้าอยู่หันอยู่
เอา
หาเงินซุมื้อมันละง่ายแท้
โอ้ยมึงบ่ใส่หัวอีหมันเมียกูให้รูปละห้าร้อยบาทติ
เออ
เอามาให้กูนี่กูให้รูปละพันเลย
เนาะเว้ย เจ้าให้รูปละพัน
เออคือที่ซัวแท้สิไปเอาซ้ำห้าร้อยนั่นบ่ มีจักรูป
สามรูปพู้นแล้ว
เอาไปเลยสามพัน ลบเร็วๆลบเร็วๆ
เอามาเบิ่งมานี่ข่อยสิลบให้เบิ่งนี่ลบออกแล้วนี่
เดี๋ยวในถังขยะเดี๋ยวกว่ากูจะให้หัวมึงได้นี่
โว้ยข่อยสิลบออกอยู่ดอกนะเท่าห้านี่เรียบร้อยโอเคตัว
เออใครแน่แม่มึงเกือบกูเอาบ่ทันตัวนี้
โว้ยอยู่ซื่อก็ได้เงินใส่เนาะ
ห้าหนามึงบ่บอกกูเด้อกูใส่มึงพันหาเลยบาทนี่ยินบ่หัวเบมเบมเฮ้ย มันเมื่อเช้านี่กูกลายมาเฮือนมึงคนก็หลายเด้พากันซุ่มแซวอิหยังกัน
ห่วยซุ่มแซวจังใดเนาะเขาเจ้ามาขอสาวตัวนั้น
เอามาขอสาว
เออ
ผู้ใดล่ะ
ก็อีไม้ลูกข่อยนี่แหล้ว
เอามาสิเอาผัวบ่
โอ้ยเขาก็ใหญ่ละเนาะฮอดเวลาละเด้หน้าที่การงานเขาก็มีแล้วดูแลเจ้าของได้ อายุก็ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดพอแห้งล่ะสิให้แม่นี่บ่หาเลี้ยง
ก็หักว่าดอกวังใดวังหนึ่งอันคือเห็นมันเลียนเตะขี้ตุ่มอยู่สนอกว่าบัดนี้มันก็ใหญ่ไว้เถอะว่าสิเอาผัวแล้วว่านี่แม่
เขาใหญ่ไว้หรือว่าเจ้าเฒ่าไว้พ่อใหญ่ฮีโน่
ก็จักแล้วมันก็สิบ่ถึงสองอันบ่ โอ้เผลอข้าวเดียวเนาะมันบอกกันหลายปานใดล่ะค่าดองกัน
ห้าแสนแล้ว
โอ้ โอ้ ห้าแสนพุ่นน่ะ
เออมันเป็นหยัง
ว้ายก็พากันไปห้องหลายแท้ ก็สิมีเงินมาแต่งอยู่บ่เดี๋ยวนี้
มีบ่มีก็ต้องหามาแล้วแนวมักกันเนาะ
โอ้ยมันก็อย่าพูดไรแม่ห้องค่าดองก็จะแม่นลื่นบ้านลื่นเมืองเขาเว้ยแต่งเท่าใดก็ให้เขาแต่งรถไปหยังเดี๋ยวนี้คิดเบิ่งข้าวเจ้าของได้ไหม
ห่วยแพงจังได้ ข่อยเลี้ยงลูกสัวสิใหญ่มาป่านนี้เนาะสิมาขอกันถึกๆสิมาเฮ็ดเล่นได้จังได ลูกข่อยนี่มันมีหน้าที่การงานมีเงินเดือนเป็นลูกที่อยู่ในโอวาทแม่มาตลอดบ่เคยทะเลถลายจักเถื่อตั้งแต่ใหญ่เป็นสาวมานี่บ่ทันมีผู้บ่าวจักเถื่อเด้สบู่เยื่อไผ่ชิงหลิงมันก็ใส่เป็นประจำศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่นั่นสะอาดบริสุทธิ์ปัดฝุ่น
พวนน่ะโว้ยขี้เดียดเด้บอกมึงเอ้ยเนาะจำย่องลูกมึงคือเนาะ
อีหลีหั้นแหล้วอ้ายห้าแสนนี่บ่แพงเด้
บ่แพงหั้นแหล้วมึงเขาหั่นแหละว่าแพงก็อีกอย่างหนึ่งนี่ลูกมึงแฮงเป็นจังซั่นนั่นโอ้ยแฮงบ่เป็นตาเอาแพงอีหมาเอ้ย
เอาเจ้าคือว่าจังซั่นอ้ายหลานเจ้าเด้หั่น
แต่แฮงว่าอยู่บ่เคยมีผู้เบาบ่เคยมีลูกบ่เคยมีผัวบ่เคยมีประสบการณ์อิหยังจักอย่างสิไปแต่งมาหาสิแตกหยังแพงแท้
เนาะเว้ย บ่เคยมีประสบการณ์สิไปแต่งหยังแพงแท้
เออ
เว้ย โอ้ยเฒ่าห่า
จะไปสมัครงานเขาก็ยังถามเนาะเคยผ่านงานอิหยังมาอยู่บ่เคยเฮ็ดอยู่ไสมีประสบการณ์บ่เฮ็ดได้บ่ไผบ่มีประสบการณ์เขาก็บ่เอาล่ะเนาะ ปานนั้นล่ะฮ้องค่าดองอยู่เทิงฟ้าพุ่นยามเขาต่อค่าดองอันการลดให้เขาได้แหมเขาสิมาแต่งหาสิแต่งหยังแพงแท้ใส่เวียกบ่ได้สิได้ไปสอนอีกบาดนี้
คนเด้นี่บ่แม่นเป็ดแม่นไก่เพราะสิมาต่อกันบ่มีเงินห้าแสนก็สร้างข่อยบ่งึดเฮ้ย
โอ้ย มาได้มันมันไปไสแล้ววะ
แม่นหยังก็อ้าย
เอามึงไปย่างมาตายยังข้างข้างพี่บัดนี้หรือเตือนเบิด
เอาเจ้าเอิ้นข่อยเนาะเจ้ามาแต่ไสนี่
โอ้ยเอาสบู่เยื่อไผ่ชิงหลิงกับยาสีฟันแอตตาแซนสูตรกินที่มาส่งเขาเจ้า
ส่งผู้ใดล่ะ
นี่ยายไม่อยู่ใกล้ๆมึงนี่
โอ้ซุมื้อนี่เพิ่นละใช้สบู่เยื่อไผ่ชิงหลิงเนาะเพิ่นเห็นข่อยสั่งมาดูได้หั่นเพิ่นถามข่อยหลายเทื่อแล้วข่อยเลยบอกเพิ่นโทรไปโลดศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่นั่นเจ้าก็เลยได้แล่นมาส่งให้เลาว่าติ
แม่นสองโหลพุ่นน่ะหาน้ำมากินดู
โอ้ยจะเป็นส่งเมื่อยคือเนาะปานว่าเจ้าของย่างกวางย่างไก่กะด้อเมื่อยก็ได้เงินตัวอ้ายว่าแต่มันได้ขายหั่นเป็นหยัง
มันย้อนเงินนี่ล่ะก็กูสิบ่ได้อยู่ได้เซาจักเทื่อนั่นไปอยู่เบิดมื้อเอาโลดมื้อใดก็ได้
เอาเจ้าให้มันดีสิตายแล้วอ้ายข่อยหั่นมันย่างอยู่เบิดมือคือเจ้าหั่นก็บ่ได้เงินเด้มันบ่มีแนวเฮ็ดแล้วเจ้าละว่าเมื่อยเนาะมาใส่ข่อยนี่นะไปส่งให้นะสินค้านะข่อยสิย่างมันเบิดมือพุ่นล่ะ
โอ้ยเมื่อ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 ยกูค้านได้เด้อเดี๋ยวนี้มันหามาเท่าใดก็ใช้เบิดจะค่างวดรถจะค่าน้ำค่าไฟอันตากกอยู่บ้านนั่นก็ใช้เงินมื้อละพันบ่เด้นั่นว่าไปว่ามาละเมื่อยวะกูสิหนีไปบวชซะบ่เหรอมันสิได้นอนแซ่บๆแน่หั่นนะ
โอ้ยว่าไปเจ้าก็ได้ไปบวชก็แม่นธรรมดาเด้ออ้ายเอ้ยลูกเด็กตื่นเช้าไปบิณฑบาตคือเก่าย่างอ้อมบ้านพุ่น
เป็นพระนี่ดีเด้หมันมึงเชื่อกูบ่เครดิตพระมันน่ะดีแท้
เครดิตดีจังไดเดี๋ยวนี้อ้าย
ไว้ไปกู้เงินธนาคารเขาอนุมัติไว้คือหยังนี่ตัว
ห่วยอนุมัติไว้จังไดเดี๋ยวนี้แต่คนธรรมดาไปกู้ยังยากอยู่
เอากะพระมีแม่ออกคำเนาะ
นั่นแหล้วว้าย ถ้ามีไม่ออกคำ
เออ
ก็แม่นตัวเบิดแต่คนสิค้ำเนาะ ไปกู้เงินนี่คราวเดียวเท่านั้นแหล้วกูว่าสบายกว่าเฮาอยู่เด้
เฮ้ยหาว่าไปเจ้าก็ได้แม่นไม่ออกไปค้ำเบิดบ้านหั่นก็กู้ยากอยู่เด้อคันเครดิตบ่ดีนั่นเว้าไปเว้ามาแล้วแป้งแงงไปทางข้างเนาะเจ้านี่ เอานี่น้ำกินละแม่กินละไปต่อหาเงินสิมาจมเฮ็ดหยังข่อยก็คือกันนั่นตัวบ่ทันละกู้แตะกับระเบิดเท่านั้นเด้ มันดีพอแห้งแล้วเจ้านั่นยังสิมาจมอยู่เฮ้ย
แม่คองเจ้าสิไปหยังนี่
โอ้ย สิไปคุ้มกลางบ้านนี่ละมึงสิไปหยังอีเจนนิเฟอร์
ว่าสิย่างไปกินบุฟเฟ่ต์นี่ละป้าป้าข่อยสิพาไปเลี้ยง
เอาสิพากูไปเลี้ยงอีหยังบาดนี่
เอาก็ยังว่าสิพาไปกินบุฟเฟ่ต์กะจังวะปีใดก็บ่ได้เลี้ยงจักเทื่อสบู่เยื่อไผ่ชิงหลิงเจ้าก็ซื้อให้ข่อยยาสีฟันแอตตาแซนสูตรกินที่เจ้าก็ซื้อมาฝากข่อยอยู่เรื่อยบ่ได้โทรสั่งจักเทื่อศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่นั่นให้ข่อยเลี้ยงบุฟเฟ่ต์เจ้าจักมื้อดูยาย
บ่บ่กูบ่ไปดอกกูสิไปเฮือนงานอยู่นี่เขาเจ้าสิถามหา
ข้าเจ้ามาเล่าให้ไปซอยบ่ยาย
บ่แล้วกูตั้งอยากไปซอยเขาเจ้านี่แหล้วมึงบ่ต้องไปดอกร้านบุฟเฟ่นั่นมาไปเฮือนงานนำกูนี่ได้กินหลายก็บุฟเฟ่พุ่นตัว
เอาจังใดเดี๋ยวนี้ข่อยบ่เข้าใจ
โอ้ยเนาะอีอันนี้แหมการไปซอยงานนี่มันดีตัวหนึ่งกินอาหารบ่อั้น สองบ่จำกัดเวลา สามฟรีเครื่องดื่มทุกประเภท ข้อสี่นี่กินเหลือแล้วห่อกลับบ้านได้อีก ข้อห้าไปห้าคนจ่ายผู้เดียว คุ้มก็มึงไปกินบุฟเฟ่ต์พุ่นตัวข้อที่หกเด้อสำคัญคักข้อนี่เผลอๆได้เกิบใหม่มือเฮือนนำ
บ่ฮือ ได้เกิบไม่เมื่อเฮือนนำ
เออ มึงสิแล่นไปหยังร้านบุฟเฟ่ต์น่ะข้าสั่นกระทากูอยู่นี่กูไปซอยผู้เดียวรับรองว่าอิ่มเบิดทุกคน คุ้มกว่ามึงสิไปกินบุฟเฟ่ต์อีกไปอยู่บ่ไปนำกูบ่
บ่บ่ไปผู้เดียวโลด
พ่อใหญ่ฮีโน่ได้หยังกินแลงเดี๋ยวนี้
หัวจักแล้วจักได้หยังกินแล้ว
ไปทางใดเบิดสันดอกคือซ่องมิดซ่องมีแถมือนี่
พูดจะล้างบ้านพูดมันจะได้ยินเสียงเขามันยังน่าถุงยังละหัน
โอ้ยถุงบักเขือบักเขือเปาะเอามาฝากกินกับป่นก็แซ่บตัว
เอ อจังซี่ได้แม่เว้ยกินกับป่นกับแจ่วเนาะ
เออ มันก็เข้ากันคักหันแหล้ว ฉีดบุญมาฟาดโกบุญมามีฟอดอย่างดีพุ่นตัวนี่ศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่นั่น
จะได้เขาไปเอามาไว้อีกอยู่เขาเจ้าก็สั่งดีดีตัวมื้อนี้เขาไปต่อทะเบียนรถเขาเจ้าก็ยังสั่งนำอีกแหม
เออข้อยเห็นเจ้าอยู่อยู่ขนส่งนั่นข้อยไปรับพ่อใหญ่เหี่ยวแหม เจ้าไปอีหยังเกาะ
ไปต่อภาษีรถรู้สึกว่ามันเบิดไว้ไว้คราวเดียวเราครบปีล่ะแม่นบ่เจ้าวาน
แม่นนั่นแหล้ว ได้ต่ออีกล่ะ
อันแนวอยากให้เบิดหันบ่เบิดเป็นจักเทื่อ
เจ้าเว้าเรื่องอีหยังเดี๋ยวนี้
โอ้ยเจ้านำการต่ออายุทะเบียนนั่นทะเบียนนี่นี่ละอันนั้นก็เบิดอันนี้ก็เบิดบัตรหาทะเบียนสมรสน่ะนะมันคือบ่ได้ต่อใหม่จักเทื่อสั่น
เนาะ ทะเบียนสมรสคือบ่ได้ต่อใหม่จักเทื่อ
นั่นแล้ว
โอ้ยเฒ่าห่า
เขาก็แม่นตัวแต่ประกันนั้นเขาบ่ประทับใจบริษัทนี้ปีนี้เขาก็เปลี่ยนได้ปีหน้าเขาก็เปลี่ยนเป็นบริษัทอื่นได้บัตรทะเบียนสมรสมันคือบ่เบิดอายุจักเทื่อสั่น เออปีนี้เจ้าบ่พลาดเด้อปีหน้าข้อยสิไปจดกับผู้ใหม่ดอกก็พอสิได้เว้าจังซั่นได้แม่เว้ย อันนี้ละตลอดชีพผมว่านี่แหมมันเอาเปรียบกันโพดจดเทื่อเดียวละขังใส่กันแล้วเลยว่านี่แหม หนีข้ามหัวอู่ผู้ของไปไกลปานใด เขาบ่อยากให้ก็ได้ขึ้นมาคือเก่าแหมข้อมันค่าทะเบียนนี่ล่ะเดี๋ยวนี้
โอ้ยเฒ่าห่า
กินข้าวเช้ากับหยังล่ะยายค้องเฮา
โอ้ยป่นปลาเค็งกับบักแตงกับผักไปจั่งซั้นล่ะ
โอ้นั่นล่ะมันคักแหมกินหยังก็บ่แล้วคือกินป่นจ้ำแจ่วลวกผักดอกแนวกินบ้านๆเฮาเนาะ
ยามหนาวผักกำลังใหญ่ บักเขือก็พลอยพลอย ฉีดบุญมาฟาดโกกับบุญมามีฟอดนั่น ศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ บักแตงกะดกว่าซั่น เออพ่อใหญ่เหี่ยว มื้อเช้านี่ข้อยไปซื้อของร้านอีแดงนั่น เจ้าฮู้บ่ บักเอกคืนมาล่ะเดะ
ไผขึ้นมาหาไผเดี๋ยวนี้
กะบักเอกผัวเก่าอีแดงหั่นแหม เขาปากันไปแต่โดนแล้วบ่แม่นบ่
เออ
นั่นล่ะ เขากลับคืนมาหากันล่ะเด้พ่อใหญ่เหี่ยว ข้อยไปมื้อเช้านี่นั่งอยู่ในเรือนนั่นเว้ากันดีดี จักมันลอยมาถือกันแต่ยามใดก็ยังว่า ข้อยก็จนตื่นเบิด
โอ้ยเขากลับมาหากันมันก็ดีพอแห้งแล้วล่ะแล้วเขาก็ปากันไปโดนพอแห้งแล้วเนาะเขาก็สิคิดฮอดกันล่ะบักเอกก็สิคิดฮอดลูกอีแดงก็สิคิดฮอดผัวมันบ่มีผู้ใดซอยเวียกซอยงานมันเนาะ
ตะกี้หั้นนะยามสิหนีจากเขาคือเว้าให้เขาไปทั่วทีปแท้ บักเอกหั่น บัดนั้นล่ะกลับมาหาเขาคือเก่า บ่เห็นม่มเขา
โอ้ยมันก็เรื่องของไผของมันเนาะเขาสิฮู้จักกันเองดอกผัวกับเมียหั่นผู้ใดผิดผู้ใดถูกส่ำใดก็ได้จะไปยากนำเขาเถาะ
โอ้ยข้อยก็บ่คิดว่ามันสิกลับมานี่ล่ะเนาะ แนวเว้าให้กันคักแน่เว้ย คันยามผิดกันคันเก่งอีหลีก็รู้จักยอมรับผิดแหน่แหม คือศักดิ์ศรีหลายแท้บัดสิไปนั่นบัดมาแล้วบ่มีผู้ใดเว้าอีหยังให้ถ้าเบิ่งโลดไทบ้านเว้าแต่คบๆกันแล้วกันล่ะ
คนเฮามันผิดกันบ่เกินสองเที่ยดอกยายคอง
เฮ้ยบักเอกกับอีแดงนั่นอย่าไปว่าแหมสองเทื่อนั่นนับบ่ครัวว่าแม่นเป็นสิบละบ่เจ้าอย่ามาเว้าผิดกันบ่เกินสองเทื่อจังใด
เอาผิดเที่ยที่หนึ่งกับผิดเที่ยนั้น ผิดเที่ยที่สองกับผิดเที่ยนี้ แล้วก็ผิดเที่ยนั้นแล้วก็ผิดเที่ยนี้มีสองเที่ยเท่านั้น
เนาะเอ้อ มีสองเทื่อเท่านั้น
เออ
เอ้ย ผิดเทื่อนั่นผิดเทื่อนี่บ่แม่นมันฮอดสิบเทื่อละบ่เจ้ามาสั่งสิว่าง่ายแท้
เอามันก็มีสองเที่ยเท่านั้นก็มีเที่ยนั้นก็มีเที่ยนี้มันจะผิดเที่ยใดอีกสั่น ห้วยยายคองเฮ็ดอีหยังคือนานมาเทีเดียวนี่
โอ้ยกะซัวเขาเจ้าสิแล้วงานเนาะพิธีการมันก็หลายเว้ยคนก็พ่อหน้าพ่อตาสิเฮ็ดจั่งใดซั่น
ห้วยก็บ่เฮ็ดจังไดแล้วถ้าโดนหลายมันก็ค่ำเนาะธุระเฮาสิไปทางหน้าก็มีอยู่แหมไปให้เขาเจ้าเห็นหน้าก็พอแล้วได้ซื้อบุญมาฟาดโกกับบุญมามิกฟอร์ดมานำบ่ล่ะ
เออแวะซื้อให้อยู่ศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่นั่นละหลายแนวให้ข่อยก็ได้ทั้งสิไปซอยงานทั้งสิไปซื้อของผู้หนึงละทาอยู่ว่าซั่นฮู้จังซี่ให้เจ้าไปซื้อเองละก็แล้วพุ่นอยู่หน้ารถไปเอาละแม่ โอ้ยเมื่อยเด้คนเฮาซุมื้อนี่อายุน้อยๆนึงก็ตายละเนาะเฮาก็หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสองนึงก็ตายแล้ววะนี่
ห้วยมันต้องเบิ่งเจ้าของเด้ผู้ใดก็ได้สิว่าโตยังหนุ่มยังแน่นอยู่มันบ่แม่นใดสิกินหยังสิเฮ็ดหยังก็ต้องระวังเด้
แม่นนั่นแหล้วมีแต่รุ่นเฮาเนาะพ่อใหญ่เหี่ยวตายซุมื้อนี่คิดไปคิดมามันคือท่อนเข้ามาคักแท้ล่ะพ่อใหญ่เหี่ยว
มันคอนละตัวหั่นจักหน่อยก็เจ้าเด้บัดนี้
เอ้า เจ้าคือสิมาเว้าไปทั่วทีปแท้พ่อเฒ่าอันนี้แหม เจ้าอายุหลายกว่าข่อยเด้มันบ่ง่วงมาหาข่อยดอกมันสิไปทางเจ้าหั่นละก่อน
โอ้ยไผสิไปก่อนไปหลังก็สร้างหัวมันเถาะยามสิเผาจะไปอ่านโดนหลายประวัติหั่น คันคนว่าดีก็เขียนว่าดีคำเดียวคันคนว่าซัวก็อ่านว่าซัวคำเดียวสุกเขาเตาเผาโลดแหม
เอ้า
อย่าไปให้ผู้อื่นยากนั่งฟังเถอะเว้ยเปิดสมุดออกเอาเด้อพี่น้องเด้อซัวสุกเขาเตาเผาเลย นั่นละมันจะง่ายอย่าไปอ่านโดนเลยแหมอ่านประวัติหั่นผู้ยังมีชีวิตอยู่เขาก็ทำมาหากินอยู่แหม
โอ้ยเมื่อยเด้
พ่อใหญ่เหี่ยว
เออพอกูแนมหามึงตั้งโดนมึงหัวก็มาฮอดนี่บ่
เออ มันมีหยังแน่อยู่ในถุงนั่น
โอ้ยกับบุญมาฟาดโกกับบุญมามิกฟอร์ดศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่หั่น
เอาเจ้าคือมาซื้อไก่แท้มื้อนี่คือบ่ซื้ออยู่ศรีวิไลพู้น
เอออยู่บึงกาฬมันก็ศูนย์ใหญ่มันเนาะอีกอย่างหนึ่งกูก็บ่อยากเสียเปรียบคนแหม
เอาเสียเปรียบจั่งใดเดี๋ยวนี้
เอ้าเสียเปรียบมันตัวขี่รถมาลงศรีวิไลก็หกสิบบาท มาลงบึงกาฬก็หกสิบบาทเท่ากัน ขี่หน่อยขี่หลายก็ได้เสียทอเก่ากูก็เลยบ่ลงแม่นบึงกาฬพี่แล้วมันก็ได้ขี่ไกลกว่ากันเนาะ
นั่นแล้ว มันได้ขี่ไกลกว่ากัน
เออ
แล้วเจ้าสิเมือศรีวิไลจั่งใดล่ะบัดนี้
กูก็โทรบอกมึงมาหับอยู่นี่เด้
นั่นแล้วเฮ้อ แม่มึงข่อยบัดนี้ไปกลับหกสิบโลพอดี
ที่สำคัญมันเสียเปรียบอยู่แล้วถ้ามันกลายไปทั้งนครพนมกูสิไปลงพุ่นละคิดว่ามันยังคุ้ม
พ่อใหญ่เหี่ยว พ่อใหญ่เหี่ยว
เออว่ามันเสียงไผไหมเขามาพี่เขามาพี่
เอานี่บนมาฟาดกูบนมามิกฟอร์ดนั่นเสียไปสีได้ยังอีกเดี๋ยวนี้ฮะ
สีดบักทั่วบักบัวบักแตงบักเขือมุ่นนั่นล่ะ
โอ้สะดอกที่ ว่าเก็บไปกินกับปนได้ไหมพอได้ปลูกได้หลายนั่น
ว่าอยากกินก็ไปเรียกเอาโลดแล้วบ่ได้อึดอีล่ะพุ่นอยู่หลังบ้านพุ่นเอาอยู่บ่สิเก็บให้นี่
ว่าเอาแล้วเนาะเจ้าของเอาไปให้เมื่อก้อนนั่นกรอบกรอบไหมมะเขือแล้วไหม
เออมันกำลังใหญ่บักบวบนี่มันก็หวานดีดิแกงใส่ป่านี่พ่อใหญ่ฮีโน่สวนข่อยนี่บุญมาฟาดโกกับบุญมาบิ๊กฟอร์ดอย่างเดียวเด้ศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่เบิดบัดใดโทรสั่งบัดนั้น
เออนั่นละโทษสั่งเบอร์นั่นละโอ้ยคือเมื่อยเถอะวะหิวนอนได้เดี๋ยวนี้
ห้วยนักเธอบอกปีใหม่คือกายมือมาแล้วคือส่งหิวนอนวอดๆอยู่แท้
ก็บ่ปานใดกินน้ำเขาบ่ได้ดอกมันบ่ค่อยได้รับแน่นอนหั่นนะ
โอ้ยอันนี้ก็พ่อปานกันหั่นละเจ้าฮู้บ่วางปีใหม่นี่ข่อยไข่บุญตัว
เอาอยู่เฮือนซื่อๆกับใครบ่ได้เด้ไม่ใช่ไรแท้
ห้วยบ่ไข่จังได้อีอยู่ข้างเฮียนนี่ร้องเพลงอยู่เบิดมือเบิดคืนนอนก็บ่ได้นอนเว้ย
เอาก็ดีตัวมีคนฮ้องเพลงให้ฟังแหมก็ฮู้ทางนอนฟังตัว
บ่ทางนอนฟังจังได้มันร้องเพลงบ่ถือขี้แหม
ม่วนเนาะเฮ้อ มันฮ้องเพลงบ่ถือขี้
เออเป็นตาคาทิมคือหยังนี่
ฮะเอา
ที่แรกก็พอฟังอยู่เด็กเขาเด็กเขากูว่ามันผิดกันเว้ยฟังเมืองจังหนึ่งข่อยว่ามันผัวตีห้องอยู่กี้กี้อยู่ ตอนนึกๆหันข่อยก็เลยเป็นไข้ตอนนั้นล่ะ เสียประสาทจังวะปีใหม่ปีหน้านี่ข่อยจะออกไปอยู่หน้าพุ่นดอกข่อยฮู้แล้วว่าข่อยบ่สบายย้อนหยังวิทย์ปีใหม่แล้วจะแม่นเบิดเว้นเบิดกรรมเนาะ